สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ เขาเล่าว่า ช่องที่จะพาคุณรู้จักตำนาน นิทานและเรื่องลี้ลับในอดีต จริงหรือไม่ใครเล่า เขาเล่าว่า ตำนานเกาะแม่หม้ายแคว้นโยนกนครไชยบุรีราชธานีศรีช้างแส่น ตามตำนานสิงหนติกุมาร กล่าวว่า เจ้าสิงหนติราชกุมาร โอรสของพระเจ้าเทวกาล แห่งนครไทยเทศ ได้ทำการอพยพผู้คนออกจากนครไทยเทศ เดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จนมาถึงชัยภูมิที่เคยเป็นแคว้นสุวรรณโคมคำในอดีต ไม่ไกลจากแม่น้ำโขงมากนัก ซึ่งตอนนั้นมีชาวลัวะอาศัยอยู่ตามป่าเขาในบริเวณดินแดน มีหัวหน้าชื่อปู่ลาวกุย เจ้าสิงหนติได้พบกับพญานาคชื่อพันธุนาคราช ซึ่งจำแลงกายเป็นพราหมณ์มาพูดคุยและแนะนำให้สร้างเมืองในบริเวณนั้น แล้วกลับเป็นพญานาคช่วยขุดคูเมืองให้ เจ้าสิงหนติจึงตั้งเมืองบริเวณนั้น และนำชื่อตนผสมกับชื่อพญานาคเป็นชื่อเมืองว่า เมืองนาคพันธุสิงหนตินคร จากนั้นเจ้าสิงหนติได้แผ่อำนาจปราบปรามเมืองอุโมงคเสลานคร ซึ่งเป็นเมืองของพวกขอม และมีอำนาจเหนือกลุ่มชนพื้นเมืองดั้งเดิมในแถบนั้นทั้งหมด ในสมัยพญาพันธนติ กษัตริย์องค์ที่สองก็ได้เปลี่ยนชื่อเมืองมาเป็น เมืองโยนกนครไชยบุรีราชธานีศรีช้างแส่น และเมืองโยนกนครไชยบุรีราชธานีศรีช้างแส่นนั้น ก็มีกษัตริย์ครองเมืองต่อมาจนถึงสมัยพระองค์มหาชัยชนะ จนในวันหนึ่ง ชาวเมืองต่างเล่นน้ำกันอยู่ที่แม่น้ำ ไปพบเข้ากับปลาไหลเผือกที่มีตัวโตเท่าลำตาล ชาวบ้านที่พบเห็นต่างพากันตื่นเต้น ปนดีใจ และช่วยกันจับปลาไหลเผือกยักษ์ เพื่อนำไปถวายให้กับเจ้าเมือง เมื่อเจ้าเมืองเห็นดังนั้น ก็ถือเป็นบุญของชาวเมืองที่จะได้อิ่มหนำสำราญ จึงให้ชาวบ้านนำปลาไหลเผือกยักษ์ตัวนี้ไปตัดเป็นชิ้นๆแบ่งกันกินทั่วเมือง และยังจัดให้มีงานเฉลิมฉลองกันภายในเมืองอีกถึง7 วัน 7 คืน ผู้คนในเมืองต่างพากันสุขสม เมามายไปกับการเฉลิมฉลองในครั้งนี้ แต่นั่นก็ไม่ใช่ทั้งหมด เมื่อยังมีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่มีหญิงม่ายและหญิงรับใช้พักอาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้าน ชื่อว่าบ้านแม่บัวเขียว เนื่องจากเป็นหญิงม่ายจึงทำให้ผู้คนในหมู่บ้านต่างพากันรังเกียจ และด้วยเหตุนี้แม่ม่ายบัวเขียวจึงเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เฉลิมฉลองและกินเนื้อปลาไหลเผือกยักษ์ตัวนี้ การเฉลิมฉลองก็ได้ล่วงเลยมาจนถึงกลางดึกของวันที่7 ได้มีชายแก่แต่งตัวนุ่งขาวห่มขาวมาเคาะประตูบ้านของแม่บัวเขียว ชายแก่ท่านนี้ได้บอกกับแม่บัวเขียวว่า หากคืนนี้มีเสียงดังเหมือนฟ้าผ่า และบ้านสั่นไหวเหมือนจะถล่ม ก็ขอให้แม่บัวเขียวจงอยู่แต่ในบ้าน อย่าได้เปิดประตูหรือแม้แต่หน้าต่างออกมาดู จนกว่าจะถึงฟ้าสาง แม่บัวเขียวได้ยินดังนั้น ก็พลางนึกสงสัยในใจ แต่ก็รับปากกับชายแก่ท่านนั้น และให้คำมั่นว่าจะทำตามที่ชายแก่กล่าวไว้ ตกดึกในคืนนั้นก็เกิดอาเพศ ท้องฟ้ามืดมน มีเสียงฟ้าผ่าอย่างไม่ขาดสาย พื้นแผ่นดินสั่นไหวจนบ้านเหมือนจะถล่มลงมาถึง3 ครั้ง ข้างนอกบ้านมีเสียงผู้คนร้องโหยหวน กรีดร้องขอความช่วยเหลืออย่างไม่ขาดสาย แม่บัวเขียวได้ยินดังนั้นก็ทุกข์ใจปนสงสัยจนอยากจะแง้มหน้าต่างเพื่อดูภายนอก แต่ก็ยังยึดมั่นในคำสัญญาที่ให้ไว้กับชายแก่ท่านนั้น ว่าจะไม่เปิดประตูหรือหน้าต่างออกมาจนกว่าจะฟ้าสาง เมื่อถึงยามฟ้าสาง บ้านเมืองที่สั่นไหวก็หยุดลง เสียงผู้คนที่ร้องโหยหวนก็เงียบลง และมีแสงเล็ดลอดเข้ามาตามช่องว่างของหน้าต่าง ก็ทำให้แม่บัวเขียวมั่นใจแล้วว่าเวลานี้แหละที่จะเปิดประตูออกไปดูนอกบ้านได้ เห็นดังนั้นแม่บัวเขียวจึงคิดได้ว่า นี่อาจเป็นเหตุอาเพศจากการนำปลาไหลเผือกยักษ์มากิน เพราะแม่บัวเขียวเชื่อว่าปลาไหลเผือกยักษ์ตัวนั้นต้องเป็นลูกของพญานาคราชที่ปกครองเมืองบาดาลเป็นแน่ หากแต่ตนเองไม่ได้ร่วมกินกับชาวเมืองจึงรอดพ้น อีกทั้งชายแก่ที่นุ่งขาวห่มขาวอาจเป็นพญานาคจำแลงกายมาเพื่อเตือนตนให้พ้นจากเหตุอาเพศนี้ และนี่จึงเป็นที่มาของเกาะแม่หม้ายที่เป็นที่ตั้งของวัดป่าหมากนอ ตำบลจันจ้า อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายในปัจจุบัน